หลวงตาของเราก็กำลัง
น่าก็ ก็ที่นี่
โกยแกลบ คุณสมบัติของแกลบมีประโยชน์หลายอย่าง ทำให้ดินดี มาเอา แกลบของพระวัดป่าทองน้อยมาเอาแกลบที่ บ้าน มินเยาะ บ้านโคกเศรษฐีตำบลเขาคอก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นี่แกลบ คุณภาพของแกลบทำให้ดินดีใส่ดอกไม้ก็ดอกไม้สวย ใส่ต้นไม้ก็ทำให้ต้นไม้งาม หลวงตาของเรากำลังขมีขมัน นี่ก็เป็นโรงสีของ นายเนาะ นายเนาะบ้านโคกเศรษฐี น้องของ เมเทิร์ดประสงค์สุขพ่อเล็กประสงค์สุข ก็คอกวัว อันนี้เป็นบ้านของ นายเนาะ เนี่ย บ้านของผู้ช่วยบ้านโคกเศรษฐี
ให้ฟัง
นี่ก็คอกวัว เลี้ยงวัว วันนี้เจ้าของบ้านสงสัยไปเลี้ยงวัว นี่ก็เป็นฟาง เป็นฟาง นี่ก็เป็นคอกวัว นี่ก็แต่ชอบกับหลวงตา ของเราก็กำลังโกยแกลบอย่างขมีขมัน เอาไปใส่ต้นกล้วยใส่ต้นไม้ ประโยชน์ของ แกลบเป็นปุ๋ยชั้นดี ทำให้ดินดีดินร่วนซุย หลวงตาของเราก็กำลัง โกยแกลบใส่ถุงปุ๋ย สาย ยูทูบ สายพอเพียง สายผสมผสาน
ละครละคร
หลวงตาโชหลวงหลวงตาธงของเรา กับโยมชอบ กำลังโกยแกลบท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว ให้ร่ำรวยเงินร่ำรวยทอง ฝากช่องสิริทรัพย์ ประสงค์สุข ไว้ด้วยจ้า